สวัสดีครับยามเช้าครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ก็มายามเบ็ดครับ เบ็ดปลากด ครับใส่เบ็ดปลากดเหยื่อหมักน้ำมันหมูครับพี่น้อง สิมานบ่มื้อนี้ครับพี่น้อง มื้อวานใส่แล้วถึกเลยครับพี่น้องโอ้สองตัว แต่ช่วงเช้านี่สิคือบ่นะครับพี่น้อง ป้ากินเบ็ดบ่ คือยังเงียบๆเห็นได้น้อพี่น้อง ครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง สิมานบ่นี่ครับ คือบ่ คือเงียบๆมีเลยครับพี่น้อง เหยื่อก็ยังอยู่ครับ หนังหมูครับคันมันเหลือต้องเอามีดกรรไกรมาตัด ดึงออกครับอาจจะได้ คันที่ปลดเนี่ยมือเนี่ยปลดบ่ได้เลยครับพี่น้อง เพราะว่าเนื้อมันหยาบครับมันเหนียว เงียบเลยวะ ที่แน่เห็นอยู่นั่นเลยครับพี่น้อง ขนาดถึกแล้วนะครับเห็นดึงอยู่ครับ เห็นดึงอยู่ยิบยิบอยู่ นี่ โอ้อันนี้เกี่ยวกับลักเลยพี่น้อง อยู่ ก็ยังดิ้นอยู่ว่างั้น มาลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ อยู่ครับพี่น้อง นี่ เกี่ยวนี่กับลักนี่ โอ้ ตกสิใหญ่วะครับดินแห้งเดี๋ยว นี่ครับ โอ้ เกี่ยวใหม่ครับนั่นหลุดมือเลยวะโอ้ มือครับพี่น้อง นี่ เกี่ยวใหม่ครับพี่น้อง โอ้ หมายเลขครับ สิได้จักโตเถอะ สิมานจักโตมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ก็ได้แล้วหมายแรกครับ ตัดเนียงมันก่อนครับพี่น้อง ไปจับมันง่ายปลอดภัยครับ โอ้เกี่ยวไปไหนนอนนี่ กดไม่ได้เลย มาเกี่ยวตะกั่ว ปลดดอกครับเอาไว้นี่ก่อนครับ มาหลุดบึงทั้งพี่อีก อาจจะพี่เงียบ ยังได้เงียบแต่นอนแน่นอน น้องเอ้ย อันนี้ก็ใส่มาในคลองน้อยนะครับพี่น้อง คลองน้อยที่เขาขุดอยู่เห็นดินไหมครับ ครับนั่นๆเห็นแล้วครับ ดินอยู่นะ หลังทางหน้าผมครับพี่น้อง สงสัยอยู่นะครับ คือยังโฟมดินยุบยิบยุบยุบอยู่ แมนบอล่ะครับ แมนอยู่สิแมนอยู่ครับ เพราะโฟมบนิ่งเลยครับพี่น้อง นั่นข้างหน้าผมละ อาจจะถึกครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ย แมนบอล่ะ โอ้แมนแมนแมนครับพี่น้องแมน ดินอยู่ ต้องยกเบิ้ง ครับเนี่ย ปลากดโอ้ตัวงามๆดีพี่น้อง นี่ครับ ที่เด็กตัดเงียงก่อน จับมันง่ายดิพี่น้อง มันตัดยานมันปักมือ กินลึกเด้อพี่น้องแน่ เหยื่อมักกินลึกครับพี่น้อง ก็สิปลดก็ปลดบ่ได้หรอกครับ ไปรุ่นต่ออีกครับพี่น้องโอ้ยมีบ่อีกบ่น้อครับพี่น้อง ลุ้นไปเรื่อยๆล่ะครับ เกี่ยวไม้ครับ ถือบ่นี่ นี่ครับ อู้ ครับ เกี่ยวไม้คักแต่น้อนี่หายไปไหนน้อนี่ อยู่บ่อยู่บ่ มาลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง เกี่ยวไปได้น้อนี่เนาะครับ จุกนำเบิ่งครับ อันตรายเด้อครับพี่น้องคันเกี่ยวไม้เกี่ยวอุ้มกันจกไป น้ำเสือกคันไปมันถึกนี่สิปักมือได้นะพี่น้อง เพราะว่ามันมีเงียงครับเงียง ปักมือก็เจ็บเด้อ อู้ บ่อยู่เลยพี่น้องนะ บ่อยู่ครับ ขาดปากเด้อนี่เนี่ย เกี่ยวไม้ยศ นี่บ่อยู่ เกี่ยวไม้โอ้ เสียดายเนาะ ที่จะเงียบเหงาแต่พี่นี่มือนี่เนาะพี่น้อง ประมาณนั้นเลย บึงตั้งที่โตไปอีก ครับเห็นนี่หลังนี้ถือกันเลยครับพี่น้อง ครับเห็นดินอยู่ครับ นี่พี่น้อง ครับ ถืออยู่ นี่ เกี่ยวไหม ครับ ตัวใหญ่เลยพี่น้องตัวงามๆดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ค่อยมาเนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ห่างแห้งครับ ตักเงียงก่อน โอ้แข็งครับ เพื่อความปลอดภัยครับ รุ่นสีลังสุดท้ายนะครับ มาเนี่ยบ่ ตัวนี้ก็ขัดปากแล้วครับ เสือกจะว่าฟุยหมดแล้วนะครับนั่นแฮะ เสือกฟุยหมดเลยครับ จังไดบ่อยู่นะขัดปากหลายคือกันครับ ไม่อยู่เลย ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ยามเบ็ดกันแล้วล่ะครับโอ้บ่ค่อยมานเลยครับ น้องนี่มันใหญ่แห้งโพดครับ ไอ้จักปามไปอยู่วังใดครับพี่น้องใส่เบ็ดก็ บ่ค่อยมานได้ 2-3 โตเนี่ยว่าพี่น้อง นี่ครับ ปลากด เอาให้น้องเบิ่งครับพี่น้อง กดกับตัวงามๆได้บ่หลายพี่น้องเสียดาย อันใดหลายๆก็คืออยู่ครับ ปลาบ่ใครกินเลยพี่น้อง นี่ ส่ำนี้แหละพี่น้อง ได้ปลาสามโตครับพี่น้อง ได้บ่หลายหรอกครับพี่น้อง ก็ ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ตาลุ้นคลิปต่อไปเด้อครับ คลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเลยครับ รับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อ นี่ อยู่ดีมีแฮงมีความสุขหลายๆ พี่น้อง รับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ